สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกม Red Covenant นะนะครับผมก็เป็นเกมแนวจัดทีม RPG นะครับผม อ่ะก็เล่นอะไรเล่นไม่ยากครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ นี่เข้ามาแล้วครับผมหน้า interface ของเกมนะครับผมก็สาวๆสวยๆประมาณนี้ไปที่แคมเปญตรงนี้ครับผมก็คือไปลุยด่านนั่นเองนะครับจะมีแบบ ประมาณตอนนี้มีแค่สี่ด่านเองอะเออนะครับอันนี้เป็นด่านมี mission นะแล้วก็มีโหมด story ซึ่ง ยังไม่โผล่มานะครับเอาไม่เป็นไร ไปดูระบบเกมกันดีกว่านะครับนี่ ก็เข้ามาที่ด่านนะแล้วก็ battle เลย นะครับการจัดทีมครับผม ก็แค่คลิกจิ้ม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  นะครับประมาณนี้แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันจะมี ทั้งแบบ ตัวที่อยู่ข้างหน้าและตัวที่อยู่ข้างหลังนะตัวที่อยู่ข้างหลังมันจะเป็น support อย่างเดียวเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมจิ้มไปเนี่ยมันจะมีตัวบอกครับผมว่า ตัวไหนเป็นตัว support อะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ตัวละครแล้วกันเนาะแต่ว่าลงให้ครบๆดีกว่านะครับ ประมาณนั้น อ่ะแล้วก็ถึงคราวดูด่านไหม vanguard อยู่ข้างหน้า support อยู่ข้างหลังนะครับผมแต่จริงๆลงมาเนี่ยมันคือจะเป็นลงมาแค่สี่ตัว มาแล้วครับผมเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ตัวละครมันก็จะเดินไปเองนะครับผมโจมตีเองนะแต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่กด skill เนี่ยเห็นไหมบางตัวก็จะเป็น skill แบบ skill หมู่ เอนะครับ เอาสักเอาสักสองบางตัวก็จะเป็น skill แบบ skill เดี่ยวนะ หรือ buff เบิบหรือ heal อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็กด เนี่ยแล้วก็มากดที่ตัวละครนะแล้วก็มากดคลิกที่หน้าจอ นะครับอันไหนที่มันเป็นท่า เอ โอ อี เนี่ยมันก็จะเป็นขึ้นวงๆแบบเมื่อกี้นะประมาณนั้นเอง นะครับเนี่ย โจมตีไปเรื่อยๆครับผม นี่อันนี้เป็นท่าแบบ หน้ากระดานนะปึ้ม อันนี้ก็จะเป็น เอ โอ อี นะ มาดิ ปึ้มนี่เรียบร้อย อันนี้เหมือนจะเป็นฮิลไหม ไม่ใช่ <laughs> น่าจะโจมตีนะอ้าวนะครับ
やり返すわよ。
มาดิครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นะส่วน support เนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังไง อาจจะเป็นแบบว่า buff อยู่ข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้ นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะผมสำหรับ gameplay นะมันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับแล้วตัวเกมก็จะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับอะไรทำนองนี้นะ แต่ถ้า auto ก็จะจะเป็นอย่างนี้เลยก็คือไม่ต้องทำอะไร นะครับปล่อยเล่นชิวๆนะแล้วก็แค่อัปเกรดตัวละครเท่านั้นเองนะครับประมาณนั้น นะฮะ เอาละครับผมก็มาดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมก็เอาเท่าที่มีแล้วกันนะตอนนี้นะอันดับแรกเลยก็คืออ่า Forsaken นะครับก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละ นะครับผมแล้วก็มีตัวละครแค่นี้เองเหรอ นะครับอ่ะตัวที่เรามีนะผมก็เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทำการอัปเกรด อ่า เลเวลนะครับเลเวลจะตามเลเวล ไอ ดี เลย นะครับมีไปยันเลเวลร้อยเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะส่วนที่สองจะเป็น ability นะครับผมเป็น skill นั่นเองนะก็ต้องใช้อ่าสมุดสมุดพวกนี้นะครับในการอัปเกรด นะครับเช่นเดียวกัน เนาะ โอเคก็ไปหาเอานะครับ อ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับผมซึ่งสามารถ level up ได้เหมือนกันนะ นี่ก็จิ้ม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 ไปได้เลย นะนะอะไรพวกนี้ ประมาณนั้นนะครับสามารถอัปเกรด อุปกรณ์ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการอัพดาวนะเพิ่ม rank เพิ่มอะไรไปอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆว่าคืออะไรนะปีกอะ ไม่มีความสามารถซะด้วยนะครับประมาณนั้นแล้วก็โปรไฟล์ของแต่ละคนนะแต่ละตัว นะครับผมประมาณนี้ อ่ะโอเค นะครับต่อมาก็ผมมันพวกอันนี้ยังไม่เปิดหรือว่าผมยังเล่นไม่ถึงก็ไม่รู้ใน coming soon นะ เช่นเดียวกันอ่ะสโตรครับผมเติมตังค์ <laughs> มีมาแค่นี้เลย นะจ๊ะ ครับผมต่อมาก็จะเป็นอ่าตัวนี้ อ่าคล้ายๆกับดันเจียนหรือไม่ก็ ไอหอคอยอะไรสักอย่างก็เข้าไปลุยด่านนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะแล้วก็ตัวนี้อ่ะจะเป็นการเปิดกาชาปองนะซึ่งก็มีตู้เดียวนั่นแหละนะครับผมลองกดเปิดไปเลย ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะ มา กำมือหนึ่งทีครับรู้เรื่อง ยังไง ชึ้ง นะครับก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะผมเปิดกาชาแล้วมันอื้อ นะครับอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันก็ อันนี้แปลว่าเป็นเปิดกาชาแล้วกันนะเดี๋ยวลองอีกสักทีสิ ปึ๊บได้ไหม มาอ่ะโอเคครับผมก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเปิดไม่ได้ครับมันค้างแต่ว่ามันรันตัวละครไปให้นะครับผมเนี่ย ก็ได้มาครบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นี่ เอส อาร์ นะอัพซะหน่อย ผ่านด่านจะได้ไวขึ้นนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ประมาณนี้เลย แคมเปญอ่าตัวนี้อ๋อไอ้นี่ดูไปแล้วเนาะ arena ก็ยังไม่เปิดนะครับประมาณนั้น อ่ะก็มาดูที่ตัวโปรไฟล์เลยแล้วกันนะครับผม ไหนวะ ไม่มีนะครับ อ่ะ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ setting ครับผมมีแค่นี้ แอดคงแอดเคานะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ใครชอบเกมนี้ก็จัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมว่าไปก่อนดีกว่านะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ไปละ